มื้อนี้เราสิพามาเบิ่งสวนหลังบ้านครับเฮ็ดไปกินเองครับ ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยบ่ได้ปลูกหยังหลายมากมายครับ เพราะว่าเฮ็ดไปทดลองพร้อมครับ เป็นการเพาะปลูก ตอนกิ่งพวกมะนาวพวกหยังนี่ครับเอาไปปลูกเองครับเราบ่ต้องไปซื้อเขา ซื้อมาสองต้นก็ขยายพันธุ์เอง เพาะเองลองปลูกแล้วครับ ตอนแล้วรากออกดีอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเฮ็ดไว้จั่งใดครับ นี่ครับ นี่เป็นสวนหลังบ้านของเราครับเฮ็ดใส่เป็นถังถังสีครับ แล้วก็เป็นถุงดำ อันนี้ก็สิเป็นอะโวคาโดครับ เพาะไว้สองทดลองเบิ่งครับอะโวคาโดงามอยู่ครับนี่ต้นอันนี้ต้นใหญ่เพาะไว้ก่อน อันนี้ห่างกันประมาณเดือนกว่าๆนี่ครับห่างกัน เดือนกว่าๆแต่ว่าใหญ่ต่างกันหลายนี่แตกยอดงาม ส่วนตัวนี้เป็นบักนาวครับมะนาวก็เป็นแป้นบานแพ้วครับ เป็นส่วนที่ผมตอนออกมาขยายจากหน้าบ้านมาที่ซื้อต้นพันธุ์มาต้นละแปดสิบบาทก็ได้ขยายได้หลายต้นอยู่ครับ อันนี้สิเป็นถังปุ๋ยของเรานี่ เป็นถังปุ๋ยของเราครับ ใส่ปุ๋ยลงในขวดลิตรครึ่งครับ แล้วก็เราสิเทจุลินทรีย์น้ำซาวเขาลงไปในนี้ เป็นอาหารปุ๋ยของเขาเลยครับบ่ต้องไปใส่หยังนะครับ น้ำก็ถังก็สิเป็นการเจาะรูเหลือประมาณ ประมาณนิ้วครึ่งครับ เจาะรูไว้น้ำก็สิมีน้ำอยู่ก้นให้เขาได้กินบ่ได้รดเป็นอาทิตย์ก็บ่ตายครับ อืมก็ถือว่าได้ผลดีคันน้ำหลายแล้วก็สิล้นออกท่อตัวนี้ ก็ถือว่าได้ผลหลายอยู่ครับทดลอง เบิ่งก็ทดลองเอาครับ กับผลที่ได้ก็คือนี่ครับ ออกดอก ออกดอกหลายเลยครับต้นกินไปแล้วครับ กิ่งนี้ก็ออกหมากหลาย กิ่งนี้ออกดอก ถือว่าหลายครับ แต่ว่าผมก็บ่ได้เอาไว้หลายหรอกครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันน้อยก็เลยบ่ได้เอาไว้หลายจักหน่อยก็สิเอาไว้พอประมาณนี้เต็มเลยครับ ออกลูกติดลูกเต็มนะครับ ส่วนชุดก่อนก็มีอยู่สองหน่วยครับ นี่หน่วยใหญ่สิบกว่าหน่วยครับปะไว้สิบสามหน่วยต้นนี้ต้นหนึ่งสิบสามหน่วย ยังเหลือสองหน่วยสุดท้าย อยู่ในถังสีส่ำนี้ครับ แต่สามารถลูกใหญ่ได้ส่ำนี้ลูกใหญ่หลายน้ำดีครับ เม็ดน้อยครับ เม็ดบ่ค่อยมีนี่ ลูกใหญ่เลย เป็น มะนาวแป้นบ้านแพ้วครับผม อันนี้ก็สิเป็น ขยายพันธุ์ออกมาครับไว้โดนแล้วครับนี่ ก็สิมีอยู่ครับ อันนี้ก็ เป็น บักพริกครับนี่ บักพริกก็กำลังงาม กำลังออกหน่วย พอได้กินอยู่ครับนี่ แต่ก็บ่เคยทันนกนี่ นกกินก่อนทุกเที่ยใบยักษ์ภู เป็นรุ่นก่อนกับ ออกหน่วยคาต้นเนาะ ขาดบ่ได้อีสานบ้านเฮาก็คือยานางครับเพาะไว้เบิดเลยครับ ยานอกยานาง มีเบิด อันนี้ลองขยายชะพูเบิ่ง ถุงหนึ่งได้อยู่บักพริกลูกชายเพิ่น ขยายไว้อยู่อันนี้ ฝรั่งสองต้นนี้ก็ ตอนมาแต่ต้นแม่มัน ตอนมาสองต้น ออกหลากตอนสี่ได้สอง ก็ถือว่าได้อยู่ครับยังได้อยู่ เฮ็ดไปลองไปจั่งซั้นล่ะครับพอได้ เพื่อได้เป็นนำเขา เฮ็ดบ่ต้องซื้อต้นพันธุ์ ก็ สิประมาณนี้แหละครับเพราะว่านี่ อันนี้ก็ เป็นอิหยังนี่กวักมรกตหรืออิหยังนี่ล่ะนี่ เบิ่งอันนี้สิสิเป็นโรคเลยนี่ อันนี้ผมก็เพาะใบมันครับเบิ่งก็เพาะใบ เพาะใบเอาเกิดเสยครับ นึกว่าสิตายบ่ตายบ่ตุยครับเกิดเสย นี่ อันนี้เป็นส้ม ส้มเขียวหวาน อันนี้ เป็นอยู่ต้นเดียวครับส้มเห็ดเห็ดไปสอง สองกระถางเหลือกระถางเดียว หลายอย่างหลายแนวครับ อันนี้ก็เป็น ต้น ขี้เหล็กครับ ต้นขี้เหล็ก เฮ็ดไว้เบิดตอนนี้ตัดกิ่งออกมันหลาย ตัดเอาไปแกงแล้วนี่ เหลือแต่ตอตัดตอมันเลย เรามันหกหลาย ออกมาใบมันหลาย นี่ก็ นี่ครับ ตัดเป็นพุ่มจั่งซี้ครับ ต้นขี้เหล็ก ใส่ในกระถางส่ำนี้ ก็ได้กินยอดอยู่เดะครับ ได้เก็บแกงสองเที่ยวสามเที่ยวแล้วครับ นี่ก็สิเป็นถัง จุลินทรีย์ของเราครับ เป็น ไว้ใส่จุลินทรีย์ ไว้รดต้นไม้เรานะครับ เห็นบักหุ่งต้นนี้ก็ สิตุยบ่ตุยครับนี่ สิออกดอกเบิ่งสิได้กินหมากบ่ อือ ลองเบิดครับนี่กระชาย ใบกะเพรา อยู่หลังบ้านพอได้กินได้ใช้อยู่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวนหลังบ้านของเราพื้นที่น้อยๆส่ำนี้ครับ แต่ว่าเรา เฮ็ด กินได้ปลูกได้ครับใส่กระถางพอได้ โอ้ดอกมะนาวงามหลายเลย อืม ครับ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่เข้ามารับชมแวะมาเยี่ยมชมทักทาย ช่างดำ Channel ขอบคุณหลายๆเด้อครับ สวัสดีครับ